ครูไม่ใหญ่เสียดายถ้าหากว่า ทุกคนเกิดมาแล้วตายฟรีโดยไม่รู้ว่าในตัว ของตัวนั้นมีพระธรรมกายอยู่ในตัว ซึ่งเป็นที่รวมแห่งความปรารถนาของตัวเรา แล้วก็ตายฟรีไปโดยไม่รู้เนี่ยน่าเสียดาย เพราะฉะนั้นจึงนำวิชาธรรมกายที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านค้นพบ มาขยาย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทำให้ทุกคนได้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน มีความสุขทันทีที่เข้าถึง ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ โดยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อดั้งเดิมเลย แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ที่ได้ มานั่งสมาธิด้วยวิธีง่ายๆที่เป็นความดีสากลนี้ ล้วนแต่เข้าถึงประสบการณ์ภายในสากล ที่ต่างคนอยู่กัน คนละภูมิภาค ทั่วโลก ตั้งแต่ในเมืองถึงในป่านั่นแหละ นี่ชายทะเลนู่นถึงยอดเขา เขียนออกมาแล้วก็วาดภาพมาตรงกันได้ พูดเหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์และยิ่งใหญ่ ที่มวลมนุษยชาติมองข้ามไป ไม่ได้มองเข้าไป ครูผู้ใหญ่ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าทุกคนก็ถึงธรรมกาย โลกนี้จะเกิด สันติภาพโลกอย่างแท้จริง เมื่อทุกคนเข้าถึงสันติสุขภายใน